พระไสยาสน์ล้ำค่า ตระการตาถ้ำกัลยาณมิตร ผลผลิตยางพารา อนุรักษ์ป่าชื่นฉ่ำ ขึ้นถ้ำประเพณี สายตาปีชลเขต
อำเภอถ้ำพรรณรา แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 3 ตำบล 29 หมู่บ้าน ตำบลดุสิต 11 หมู่บ้าน ตำบลคลองเส 8 หมู่บ้าน ตำบลถ้ำพรรณรา 10 หมู่บ้าน เนื้อที่ทั้งหมด 177 ตารางกิโลเมตร ประชากร 19,279 คน ความหนาแน่น 108.92 คนต่อตารางกิโลเมตร สถานีตำรวจภูธรถ้ำพรรณรา ตั้งอยู่บนเลขที่ 72 หมู่ที่ 2 ตำบลถ้ำพรรณรา อำเภอถ้ำพรรณรา จังหวัดนครศรีธรรมราช มีเนื้อที่ 9 ไร่ การพัฒนาสถานีตำรวจภูธรถ้ำพรรณรา จัดให้มีการพัฒนาภูมิทัศน์ตามภูมิประเทศ เพื่อประโยชน์ในการใช้สอยอย่างสูงสุด อาทิเช่น ลานจอดรถ ให้มีพื้นที่สะดวกสะอาดเป็นสัดส่วน ลานฝึกยุทธวิธี พัฒนาบริเวณป่ารก แหล่งเพาะพันธุ์ยุงและสัตว์เลื้อยคลาน ซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้พักอาศัย ให้เกิดประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ แปลงเกษตรผสมผสาน เป็นการส่งเสริมอาชีพ และเป็นแก้มลิงกักน้ำ โดยผลผลิตที่ได้รับจะนำมาประกอบอาหารกลางวันให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเป็นสวัสดิการ ส่งเสริมให้มีการใช้หลอดประหยัดพลังงานและโซลาร์เซลล์ จัดให้มีการเปลี่ยนสุขภัณฑ์เพื่อให้ถูกสุขลักษณะมากยิ่งขึ้น พัฒนาระบบสาธารณูปโภค ประปา ไฟฟ้า ให้เพียงพอต่อความต้องการของกำลังพล การกำจัดยุงและสัตว์อันตรายที่จะมาทำร้ายผู้พักอาศัย นำระบบ QR Code มาบริหารจัดการและสนับสนุนการใช้บ้านพักและอาคารสถานที่ ร่วมกันพัฒนาอาคารสถานที่ และจัดให้มีระบบการคัดแยกขยะอย่างถูกต้องและเหมาะสม